สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมช่องข่าว Channel นะครับวันนี้เรามาพูดถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนนั้นก็กำลังที่จะไปใช้บริการนะครับก็คือเรื่องของ Easy E-Receipt นะครับซึ่งหลายๆคนก็เรียกว่าเป็นช็อปดีมีคืนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็ลดหย่อนภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะว่าหลายคนนั้นคิดว่าซื้อของในปีนี้นะครับแล้วจะได้ลดหย่อนภาษีในปีนี้เลยนะครับเพราะว่าเราก็กำลังจะยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นการใช้จ่ายในในช่วงต้นปีนี้นะครับก็ใช้ไปแล้วก็จะไป ลดหย่อนภาษีในปีหน้านะครับเพื่อนๆก็ต้องเก็บไปเก็บใบเสร็จที่เป็น อิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็น invoice ไว้ทีนี้เนี่ยปีนี้นะครับมันจะแตกต่างจาก ช็อปดีมีคืนในปีที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับทั้งเรื่องของการขอใบเสร็จนะครับเดิมเนี่ยเราขอใบเสร็จที่เป็นใบเสร็จกระดาษจากร้านได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันมีข้อกำหนดว่าจะต้องเป็น ใบเสร็จที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าเรียกว่าเป็น e-tax invoice นะครับหรือว่าเป็น e-receipt นะครับอันเนี้ยก็จะแตกต่างจากปีที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับคือว่ามีมีความเข้าใจที่จะต้องทำความเข้าใจหลายเรื่องด้วยกันนะครับเกี่ยวกับมาตรการ เรื่องของ Easy E-Receipt เนี่ยนะครับซึ่งก็แตกต่างจากจากปีที่ผ่านๆมานะครับ นะครับเมื่อวานนี้ก็มีข่าวจากทางรัฐบาลนะครับว่านอกจากไปชวนเชิญชวนให้ออกไปใช้จ่ายกันนะครับในในช่วงนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็มีระยะเวลาในการช้อปปิ้งประมาณสี่สิบห้าวันเนี่ยนะครับ ก็ จะ ทันในช่วงของการใช้มาตรการนี้นะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องประเด็นของมาตรการนี้กับเรื่องของ Digital Wallet กันเล็กน้อยแล้วกันนะครับคือตามที่คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนายกรัฐมนตรีนั้นแถลงข่าวออกมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับว่า ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยรัฐบาลจะทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับภาพใหญ่เลยก็คือว่าจะช่วยดันให้ จี ดี พี ของประเทศเนี่ยเติบโตขึ้นได้นะครับรัฐบาลเนี่ยอยากให้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในส่วนอันนี้นะครับที่สำคัญก็คือว่าเอ่อเรื่องของการใช้มาตรการ Money Easy E-Receipt เนี่ยนะครับจะต้องเลือกระหว่าง Easy E-Receipt กับ Digital Wallet นะครับคือว่าถ้าเกิดว่าใครใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี ของมาตรการ Easy E-Receipt นะครับไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ของเงิน Digital Wallet นะครับทีนี้มันก็มีความสับสนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางคนก็มาถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยนะครับคือเงินเดือนที่เขาได้เนี่ยมันอยู่ในข่ายที่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาทอันเนี้ยก็จะได้ Digital Wallet นะครับแล้วจะสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็จะบอกเพื่อนๆว่าก็ต้องเลือกเอานะครับเลือกเอานะครับระหว่าง ระหว่างว่าจะรอสิทธิ์ Digital Wallet นะครับซึ่งตอนนี้กระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยก็กำลังกำลังดูอยู่นะครับว่าจะผ่านหรือไม่นะครับเพราะว่าจะต้องผ่าน นอกจากความเห็นของกฤษฎีกานะครับ ก็ต้องผ่านคณะรัฐมนตรีนะครับ ไปผ่านสภาในเรื่องของการออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายในปีนี้อยู่แล้วนะครับ ผมบอกงี้แล้วกันนะครับ คือจะต้องซื้อของอยู่แล้วในปีนี้นะครับ แล้วไม่ได้หวังกับเงิน ดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือว่าดูแล้วสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีของตัวเองเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น บาทอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใช้เต็มโควต้าในการใช้จ่ายของ เอ่อ Easy E-Receipt นะครับ ก็น่าจะตัดสินใจได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปรอ ดิจิตอลวอลเล็ต นะครับ ผมก็บอกกับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาแบบนี้นะครับ เอ่อ ทีนี้เนี่ยมันแต่ละคนเนี่ยนะครับ จะได้ลดหย่อนภาษีไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตัดสินใจเองนะครับ เอ่อ คือถ้าเกิดว่าใช้ Easy E-Receipt เนี่ย เพื่อนๆได้คืนภาษีในปีหน้าแน่นอนนะครับ จากมาตรการนี้ แต่ว่า Digital Wallet เนี่ย ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะ คือรัฐบาลก็แน่มั่นใจนะครับ ว่าจะผลักดันเรื่องของโครงการนี้ได้นะครับ แต่ว่า เอ่อ ถ้าดูตาม ตามขั้นตอนตามระยะเวลาทางกฎหมายเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ แล้วจะแจกคนละ หนึ่งหมื่น บาทได้เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนี่ย วิธีการรัฐบาลเนี่ยจะทำยังไง จะทยอยจ่ายหรือเปล่านะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ก็เปรียบเทียบนะครับว่า คุ้มไม่คุ้มกว่านะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจ แต่วันนี้เราจะมาเอาข้อมูลเรื่อง Easy E-Receipt เนี่ยมา มาพูดให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ คือมันมีความสับสนอยู่อย่างนี้ครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่าลดหย่อนภาษีสูงสุดนะครับ ห้าหมื่น บาท นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ได้ลดหย่อนภาษี ห้าหมื่น บาทนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าเพื่อนๆซื้อของ ห้าหมื่น นะครับ แล้วจะได้ลดหย่อนภาษี ห้าหมื่น อย่างนั้นนะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้ย ดีจังเลยนะครับ จะไปซื้อโน้ตบุ๊ก จะไปซื้อ เอ่อ iPhone นะครับ หรือว่าจะไปเปลี่ยนยางอะไรพวกนี้นะครับ แบบว่ามันก็ ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นมันใกล้ๆ ห้าหมื่น นะครับ ก็คิดว่าตัวเองจะได้ลดหย่อนภาษีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะได้ลดหย่อนภาษีเท่าไหร่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับฐานภาษีของแต่ละคนนะครับ ก็มาจากรายได้ของแต่ละคนนะครับ ทีนี้ผมเอามาจาก เอ่อ ของกรุงเทพธุรกิจนะครับ ผมก็สรุปไว้นะครับว่า เอ่อ แต่ละคนเนี่ยนะครับ ไม่ได้ลดหย่อนภาษีเท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ ถึง ขึ้นอยู่กับว่าฐานรายได้นะครับ แล้วก็ ภาษีที่ต้องเสีย นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ถ้าใช้สิทธิ์เต็มๆ ห้าหมื่น บาทเลยเนี่ยนะครับ จะได้ลดหย่อนภาษีเท่าไหร่นะครับ ก็เอาข้อมูลตรงนี้มาให้ดูกันนะครับ บอกว่าถ้าเกิดว่ามีรายได้ ถ้ามีรายได้นะครับ สามแสนถึงห้าหมื่นต่อปีนะครับ แล้วไปใช้สิทธิ์ โครงการนี้นะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับ ถึง สามแสนถึงห้าแสนบาทต่อปีนะครับ ก็จะได้คืนภาษี ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีรายได้นะครับ ห้าแสน ขึ้นไปนะครับ ไปจนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ อันนี้จะได้คืนภาษี เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีรายได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น ขึ้นไปนะครับ ถึง หนึ่งล้าน อันนี้จะได้คืนภาษี หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เท่ากับคนที่จะใช้ ดิจิตอลวอลเล็ต นะครับ คืออันนี้ต้องใช้จ่ายเต็ม ห้าหมื่น บาทนะครับ สิทธิ์ ถ้าเกิดมีรายได้ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปถึง สอง ล้านบาทนะครับ อันนี้จะได้คืนภาษี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อันนี้ก็จะได้เยอะกว่า ดิจิตอลวอลเล็ต นะครับ แล้วก็คนที่มีรายได้ สอง ล้านขึ้นไปถึง ห้า ล้านนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้จ่าย ห้าหมื่น ในช่วงนี้นะครับ จะได้คืนภาษี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่มีรายได้นะครับ ห้า ล้านบาทขึ้นไปนะครับ อันนี้เสียภาษีสูงสุดเลยนะนะครับ เสียระดับแม็กซ์อยู่แล้วนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเสีย ภาษีตรงนี้ไป แล้วก็ใช้จ่าย ห้าหมื่น บาท จะได้เงินคืนมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับคนที่จะได้คืนภาษี นะครับ ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้นะครับ ก็มีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วเราจะไปซื้อของอะไรได้บ้างนะครับ คือของที่จะซื้อเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาดูอีกนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่างนะครับ ที่จะสามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าซื้อ ซื้ออะไรนะครับ แล้วลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่นะครับ นะครับ นะครับ ก็ท่านโฆษกรัฐบาลนะครับ คุณชัยวัชรงค์นะครับ ก็ฝากมาชี้แจงนะครับว่า นะครับ อันนี้มันเป็นไปตามมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มีประกาศกระทรวงการคลังออกมาแล้วนะครับ ก็ระบุไว้นะครับว่าสินค้าที่เข้าร่วมบริการได้นะครับ เราเข้าร่วมบริการเนี่ยนะครับ ในโครงการนี้นะครับ ก็ได้แก่นะครับ เอ่อ สินค้าที่เป็นหนังสือ นะครับ หนังสือพิมพ์นิตยสารนะครับ นะครับ อันนี้ก็ขอใบเสร็จที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ไว้นะครับ ก็จะลดหย่อนภาษีได้นะครับ ค่าบริการหนังสือ หนังสือพิมพ์ นิตยสารในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ระบบผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่าใครซื้อแบบว่าที่เป็นออนไลน์รับสมาชิกเป็นรายเดือนทาง อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ลดหย่อนได้นะครับ สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ สินค้า โอท็อป นะครับ ที่ได้ลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนแล้วนะครับ อันนี้ก็ขอให้เขาออกเป็นใบเสร็จที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ให้นะครับ ก็จะสามารถได้ออกมาได้เช่นกันนะครับ ในช่วงปีใหม่นี้อาจจะมีคนที่ไปซื้อสินค้าที่เป็นสินค้าชุมชนนะครับ ก็ลองดูว่าลองถามมาดูนะครับ ว่าสามารถที่จะขอใบเสร็จเข้าร่วมโครงการนี้ได้หรือไม่นะครับ สินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับ ก็มี พวกสินค้าที่เป็นอบายมุขต่างๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งแต่เป็นโครงการช็อปดีมีคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับ สุราเบียร์ไวน์นะครับ ยาสูบ น้ำมันก๊าซนะครับ น้ำมันที่จะเติมรถนะครับ อันนี้เติมเม็ดใช้ไม่ได้นะครับ ซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์เรือยานพาหนะพวกนี้ไม่ได้นะครับ ค่าสาธารณูปโภคนะครับ ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ค่าบริการที่มีข้อตกลง ที่ให้บริการนะครับ คือก็คือเอาไปจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ จ่ายค่าเบี้ยประกันได้ไหมไม่ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็อยู่ใน ในรายรายรายการที่ไม่สามารถจะซื้อได้นะครับ ทีนี้ก็มีคำถามนะครับ คำถามอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็จะมาตอบกันนะครับ เป็นข้อๆเป็นการให้ข้อมูลกับ เพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับโครงการนะครับ บอกว่านะครับโครงการที่จะใช้ตาม Easy E-Receipt นะครับจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับไม่รวมห้างหุ้นส่วนสามัญหรือบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลอันนี้คือผู้ที่ได้ประโยชน์นะครับก็คือคนที่จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้กับกรมสรรพากรนะครับสามารถใช้ได้นะครับใบกำกับภาษีนะครับต้องมีชื่อผู้ซื้อสินสินค้าหรือชำระค่าบริการเพียงคนเดียวนะครับ ผู้ซื้อต้องนะครับต้องมีที่อยู่ตามบัตรประชาชนกับที่อยู่ในแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลแตกต่างกันนะครับ เอ่อแต่ว่าจะใช้คือจะแตกต่างไม่แตกต่างนะครับแต่ก็ต้องใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับที่หรือว่าที่อยู่ปัจจุบันก็ได้นะครับให้ให้เขาออกใบกำกับแล้วก็เขียนให้เรียบร้อยนะครับ นะครับต้องเป็นการชำระค่าบริการและใช้บริการนะครับในช่วงระยะเวลานี้นะครับตั้งแต่หนึ่งมกราคมไปจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ ถ้าเกิดซื้ออาหารในโรงแรมนะครับสามารถลดหย่อนได้นะครับแต่หากโรงแรม หากโรงแรมออกใบกำกับภาษีแบบเต็มนะครับในรูปแบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับของค่าซื้ออาหารนั้นสามารถที่จะทำได้นะครับก็คือโรงแรมเนี่ยต้องอยู่ในโครงการ e-tax invoice นะครับหรือว่า Easy E-Receipt ด้วยนะครับ ซื้อแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวในต่างประเทศนะครับลดหย่อนได้เหมือนกันนะครับอ๋อในประเทศนะครับขออภัยครับ นะครับแล้วก็หากเป็นค่าที่พักโรงแรมหรือบริการนำเที่ยวนะครับ ผู้ประกอบการสามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบได้อันนี้ก็เข้าโครงการ นะครับได้เหมือนกันนะครับอย่างที่เขาออก e-tax invoice ให้ได้นะครับเวลาไปไปจองที่พักตามโรงแรมนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นการรวมมาตรการของการท่องเที่ยวเข้ามานะครับเพราะเดิมแต่เดิมเนี่ยเราแยกกันแล้วระหว่างช็อปดีมีคืนนะครับกับโครงการที่เป็นโครงการ กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับอย่างเราเที่ยวด้วยกันอะไรพวกนี้เราแยกกันแต่อันนี้เอามารวมกันแล้วนะครับก็คือขอใบเสร็จถ้าเกิดว่าโรงแรมออกให้ได้นะครับเราก็เข้าร่วมโครงการนี้สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้นะครับ ค่าซ่อมรถนะครับสามารถนำมาลดหย่อนได้นะครับหากเป็นการซ่อมค่าใช้จ่ายระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะครับผู้ประกอบการสามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ e-tax invoice ได้นะครับอันนี้นะครับก็เป็น คนที่จะเอารถไปซ่อมไปตรวจสภาพเช็คสภาพพวกนี้นะครับคือหลายๆค่ายนะครับอย่างค่ายสีเหลืองเนี่ยนะครับที่ขับไปเราขับไปเจอเนี่ยนะครับตอนนี้เขาก็ออกแคมเปญออกโปรโมชั่นนะครับ ก็บอกนะครับว่าสามารถออกได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับคือบางคนก็เป็นช่วงจังหวะที่จะเอารถไปซ่อมไปอะไรพวกนี้พอดีนะครับก็ขอให้เขาเนี่ยช่วยออก e-tax invoice นะครับมาใช้ในโครงการนี้ได้นะครับ การซื้อทองนะครับหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าซื้อทองเนี่ยสามารถเอามาลดหย่อนด้วยหรือได้หรือไม่นะครับก็อันนี้นะครับจะได้เฉพาะค่ากำเหน็จนะครับตามมูลค่าที่เสียภาษี นะครับก็คือบอกกับร้านทองนะครับว่าไอ้ตรงส่วนค่ากำเหน็จเนี่ยเราต้องการที่จะไปออก ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะครับเพื่อที่จะเอามาลดหย่อนภาษีนะครับเขาก็จะออกให้นะครับ นะครับแล้วก็ ในส่วนค่าสาธารณูปโภคนะครับค่าประปาค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์นะครับไม่สามารถนำมาลดหย่อนเป็นค่าซื้อสินค้าหรือบริการในประเทศได้นะครับนะครับอันนี้ก็คือไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์พวกนี้นะครับไม่สามารถที่จะเอามาร่วมในโครงการ Easy E-Receipt ได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับของโครงการนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูในมิติของหุ้นนะครับ ที่จะได้ประโยชน์กับโครงการ Easy E-Receipt นะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายๆค่ายหลายๆห้างนะครับ หลายๆแคมเปญเนี่ยออกมากันในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าย้ำกับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ ที่ใช้คำว่านะครับ มันจะมีคำว่าลดหย่อนภาษีสูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ยิน หรือว่าได้อ่านข้อความแบบนี้นะครับ ก็ให้เข้าใจว่ามันเป็นข้อความเพื่อการโฆษณานะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยตะกี้เราพูดกันไปแล้วนะครับ ว่าการได้ลดหย่อนภาษีของแต่ละคนเนี่ยนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ คือคนที่ได้ลดหย่อนภาษีสูงสุดก็คือคนที่จ่ายภาษีเยอะที่สุดนะครับ มีรายได้ต่อปีสูงที่สุดตามฐานภาษีเนี่ยนะครับ ก็ เอาเป็นว่ามาตรการนี้นะครับ จะลดหย่อนภาษีอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ จากการใช้จ่าย ห้าหมื่น บาท นะครับ เข้าใจกันแบบนี้นะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ ไม่มีการลดหย่อนภาษีได้ถึง ห้าหมื่น นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องเอาเงินไปจ่าย เต็ม ห้าหมื่น นะครับ เพื่อจะลดภาษีประมาณ เอ่อ ตาม ตามรายได้ของแต่ละคนนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับว่า เอ่อ ของเราเนี่ยเสียภาษีเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะได้ลดหย่อนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่เท่ากันนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ ก็มาดูแคมเปญที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีแคมเปญอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ดูหุ้นก่อนแล้วกันนะครับ หุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับ ก็บริษัท ทิสโก้นะครับ ก็ได้ ได้ให้ข้อมูลไว้นะครับ ว่า เอ่อ มาตรการ Easy E-Receipt เนี่ยนะครับ จะมาช่วยดันตลาดหุ้นไทยในช่วงต้นปีนี้นะครับ นะครับ ก็ มี มีหลายตัวด้วยกันนะครับ ที่จะได้ประโยชน์นะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ใน ในกลุ่มที่เป็น เป็นห้างค้าปลีกนะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นห้างที่สามารถที่จะออก ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบได้นะครับ นะครับ หุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนๆดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ขึ้นตรงนี้ดู นะครับ ก็มีหุ้นที่ได้ประโยชน์จากมาตรการนี้หลายตัวด้วยกันนะครับ ของประชาชาติธุรกิจก็ ให้ข้อมูลไว้นะครับ จากบล.ทิสโก้นะครับ ก็มองว่านะครับ การที่มาตรการนี้เข้ามานะครับ ก็จะช่วยหุ้นหลายตัวด้วยกันนะครับ นะครับ อย่างเช่น ซี พี โอ นะครับ ซี อาร์ ซี นะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นหุ้น หุ้นที่ หุ้นเด่นที่ทิสโก้แนะนำในเดือนมกราเนี่ยนะครับ ก็มี เอ พี ซี พี โอ นะครับ แต่ว่า ซี พี โอ เนี่ย ซี อาร์ ซี เนี่ยก็คือเซ็นทรัลนะครับ นะครับ แล้วก็ ซี พี โอ คือ เซเว่น นะครับ ก็คือจะได้ประโยชน์จากมาตรการ Easy E-Receipt เนี่ยนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะออกใบเสร็จเต็มรูปแบบได้นะครับ ครับ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ถ้าถามไปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ลองถามนะครับ แล้วก็โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกมานะครับว่า ว่าเอ่อในส่วนของการที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับ ของประชาชนเนี่ยสามารถที่จะไปบอกบอกที่ห้างได้เลยนะครับ เขาก็จะคีย์ คีย์ข้อมูลเข้ามานะครับ ว่าเราเนี่ยเอ่อ จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ บอกว่าแล้วข้อมูลเนี่ยมันจะลิงก์ไปกับกรมสรรพากรนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ต้อง เอ่อบางทีเราก็ลืมนะครับ เก็บใบเสร็จไว้ที่ไหนนะครับ ที่เป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์พอมันเป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นในการที่จะเข้าร่วมโครงการ นะครับ นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเรามาดูแคมเปญกันนะครับ แคมเปญที่ที่น่าสนใจนะครับ ก็มีบาง พื้นที่นะครับเขาก็รวมไว้ให้นะครับ เผื่อว่าในช่วงระยะเวลาที่เหลือนะครับ ใครจะมีเรื่องที่จะต้องช้อปปิ้งนะครับ ซื้อของต่างๆนะครับ ก็มาดูแคมเปญกัน หน่อยนะครับ ว่าแต่ละที่นั้น มีการ ออกแคมเปญอะไรที่น่าสนใจในช่วงของ Easy E-Receipt บ้างนะครับ ผมก็จะดูไปด้วยนะ เพราะว่า ตอนแรกก็ว่าจะรอ Digital Wallet นะครับ แต่ว่าเอ่อ ก็ชักไม่แน่ใจแล้ว บอกตรงๆว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมาตรการนี้มันจะออกมา ออกมาหรือไม่นะฮะ อันนี้บัตรเครดิตนะครับ เข้าร่วมเยอะเลยนะครับ ก็อย่างอ่าเนี่ยนะครับ ผู้จัดการเขารวมไว้ให้นะครับ ของเซ็นทรัลนะครับ The One Card เนี่ยนะครับ บอกว่ารับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องแลกคะแนนนะครับนะครับ อันนี้ก็ใครมี จะไปซื้อที่เซ็นซื้อของที่เซ็นทรัลนะครับ มี The One Card นะครับ ก็ใช้บัตรเครดิตเนี่ยรับเครดิตเงินคืนสูงสุดนะครับ นะครับ ก็ มีหลายมาตรการนะครับ อันนี้นะครับ คุ้มยิ่งขึ้นกับดีลพิเศษนะครับ ที่เป็น ใช้บัตรเครดิตในธนาคารใช้ในห้างสรรพสินค้านะครับ ก็ของเซ็นทรัลพัฒนานะครับ ก็หลายค่ายด้วยกันนะครับ ที่เข้าร่วมนะครับ แบงก์กรุงเทพ เอส ซี บี นะครับ Card X City City Bank นะครับ ธนาคารออมสิน กสิกร เค ที ซี นะครับ ที ที บี ก็คือทุกแทบทุกธนาคารนะครับนะครับ ก็ น่าจะคึกคักกันทีเดียวนะครับ ในการที่กระตุ้นการจับจ่ายในช่วงของต้นปีอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับก็ในเซ็นทรัลรีเทลนะครับ ก็มีบอกด้วยนะครับว่า Easy Receipt นะครับช็อปลดหย่อนภาษีหกปีหกเจ็ดนะครับ ที่ Go Go So Hell นะครับอ่า Go Wholesale นะครับโทษครับขออภัยนะครับ Go Wholesale นะครับนะครับ ก็รับสิทธิพิเศษนะครับ ในการช้อปปิ้งนะครับเนี่ยครับเราก็จะเจอข้อความแบบนี้ลดหย่อนสูงสุด ห้าหมื่น นะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆเราคุยกันไปแล้วนี่ก็ต้องต้องบอกความจริงกับเพื่อนๆนะครับ ว่าเราได้ลดหย่อนภาษีเนี่ยไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง ห้าหมื่น นะครับ นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ทำควบคู่กันมากับมาตรการนี้นะครับ เนี่ยครับ Big C นะครับ Big C ก็มีนะครับ นะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการทำร่วมโครงการได้อย่าลืมนะครับ ว่าถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ คือบางคนเนี่ยก็บอกนะครับว่า คือเขาจะวางวางแผนซื้อของตอนนี้นะครับทั้งปีเลยนะครับเพื่อที่จะไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีในปีหกแปดนะครับคือบางบางบ้านเนี่ยก็อยู่กันหลายคนนะครับบ้านใหญ่ๆเนี่ยก็จะซื้อของแบบมาตุนไว้เลยนะครับของที่ต้องใช้แต่ละปีอะไรพวกนี้เขาก็คำนวณแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเขาซื้อเต็มแม็กห้าหมื่นเนี่ยเขาจะได้ลดหย่อนภาษีเท่านี้นะครับคือถ้าคิดไปในอนาคตเนี่ย ห้าหมื่นแล้วสมมติว่าได้ลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับมันก็เท่ากับว่าลดไปลด ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับจากจากรายจ่าย ห้าหมื่น ลบ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมก็เหลือเอ่อเหลือ สี่หมื่น ที่ต้องจ่ายจริงๆเหมือนได้ลดได้ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากการซื้อนะครับอันนี้ก็คือวิธีคิดนะครับว่าเอ๊ะทำไม Easy E-Receipt เนี่ยบางคนเขาถึงสนใจนะครับว่าจะจะสามารถที่จะมาใช้จ่ายในการที่จะลดได้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะไปลดภาษีเนี่ยต้นปีหกแปดนะครับยังไม่ใช่ปีนี้นะนะครับย้ำกับเพื่อนๆนะครับอันนี้พวกเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับพวกสมาร์ทโฟนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยนะครับก็มาลดราคาช่วงนี้นะครับทำให้คนที่จะซื้อเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับโดยการเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ นะครับเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้เพื่อนๆไปเดินที่ห้างก็คิดว่าจะมีโปรโมชั่นพวกนี้เยอะเลยนะครับในการที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับกระเป๋าเงินสั่นกันนะครับเพราะว่าเห็นแล้วก็เออมันมีมาตรการทางภาษีช่วยด้วยนะครับก็มีคูปองมีส่วนลดพวกนี้นะครับยังไงก็ลองดูกันแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับหลายๆแบรนด์หลายๆห้างนะครับก็เข้าร่วมโครงการนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับก็นะครับถ้าไปใช้จ่ายมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็ลองมาเล่าสู่กันฟังคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะครับว่าติดปัญหาอะไรหรือไม่นะครับหรือว่า โครงการนี้นะครับยัง ประชาสัมพันธ์น้อยไปนะครับประชาชนยังไม่เข้าเข้าไม่ถึงข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับก็ยังไงก็บอกกันได้นะครับก็เดี๋ยวจะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลแบบนี้กับเพื่อนๆนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราลากันด้วยเรื่องนี้แล้วกันนะครับเรื่อง Easy E-Receipt กับโปรโมชั่นที่อยู่ในห้างต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองไปจับจ่ายใช้สอยกันดูนะครับแต่ก็ลองชั่งใจนะครับว่าระหว่างจะรอ Digital Wallet นะครับกับ จะใช้สิทธิ์ในตามโครงการ Easy E-Receipt เนี่ยจะเลือกโครงการไหนนะครับก็ Easy E-Receipt ได้ใช้เลยนะครับได้เงิน ได้เงินคืนภาษีปีหน้านะครับ Digital Wallet ต้องลุ้นต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าได้ก็ได้ในอาจจะได้เงินในปีนี้เลยนะครับอันนี้ก็ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆไว้แบบนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องข่าว Channel ด้วยครับสวัสดีครับ